คุณผู้ชมไปดูที่ชมรมจิตอาสานะคะพุทธรักษาค่ะเขารวมพลังบูรณะพระพุทธรูปโบราณและฐานซุกชีสมัยอู่ทองที่วัดชมพูเวกจังหวัดนนทบุรีนะคะในพื้นที่พุทธศิลป์ให้ยังมีลมหายใจอยู่ในสังคมไทยค่ะ ท่ามกลางกาลเวลาที่ค่อยๆกัดกร่อนศาสนวัตถุอันทรงคุณค่าค่ะที่วัดชมพูเวกจังหวัดนนทบุรีนะคะคุณผู้ชมที่นี่นั้นยังมีกลุ่มจิตอาสาที่เลือกทำงานเงียบๆไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพื่อรักษาหัวใจของศรัทธาค่ะและภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นการบูรณปฏิสังขรณ์พระประธานฐานชุกชีและศาสนวัตถุภายในพระอุโบสถโดยจิตอาสาชมรมพุทธรักษาพระประธานองค์นี้มีอายุมากกว่าหกร้อยปีสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอู่ทองเป็นหลักฐานสำคัญของพุทธศิลป์ยุคต้นที่สะท้อนฝีมือทั้งในส่วนของช่างความศรัทธาและอารยธรรมของบรรพชนค่ะสำหรับคุณองค์อาจนั้นการบูรณะไม่ใช่การแค่ทำให้ดูใหม่แต่เป็นส่วนหนึ่งในการต่อลมหายใจพุทธศิลป์เคารพครูช่างศิลป์โบราณและยังคงอัตลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้ให้มากที่สุดเพื่อคนรุ่นหลังนั้นได้เห็นของจริงได้เรียนรู้และมีความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเองด้วยค่ะซึ่งทุกขั้นตอนนั้นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ศึกษาประวัติวัสดุและเจตนาของผู้สร้างในแต่ละยุคเลือกใช้สีและวัสดุที่ไม่ทำลายผิวเดิมไม่ขัดทองเก่าออกแล้วค่อยๆทำซ้ำอย่างละเอียดทั้งนี้เพื่อรักษาอัตลักษณ์ขององค์พระให้ครบถ้วนไว้ได้มากที่สุดค่ะ
การบูรณะนะครับผม ศาสนาวัตถุต่างๆนะครับ ผมไม่ได้ ทำการซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดไปตามกาลเวลาเพียงอย่างเดียวนะครับผมแต่หัวใจของผมเนี่ย คือการต่อลมหายใจให้กับจิตวิญญาณของบรรพชนนะครับเพราะทุกร่องรอยของศิลปะ ร่องรอยของการหล่อหลอมพุทธศิลป์ต่างๆนะครับเส้นกนก เส้นสกัดบนหิน สิ่งนี้ก็คือข้อความนะครับของบรรพชน การทำให้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาสู่สภาพสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ ดึงหน้าประวัติศาสตร์รักษาเอาไว้เพื่อให้ชนรุ่นหลังครับได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ด้วยตาของตนเองครับ
พระชานรงค์โคสโกครับท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดชมพูเวกเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าที่กลุ่มจิตอาสาเข้ามาบูรณะและปิดทองพระพุทธรูปไม่ใช่เพียงความสวยงามภายนอกนะครับแต่คือการประคองคุณค่าทางจิตวิญญาณของพระพุทธศาสนาความต่างสำคัญอยู่ที่จิตใจครับเพราะงานจิตอาสาเต็มไปด้วยความใส่ใจในรายละเอียดเป็นพลังศรัทธาที่เงินไม่สามารถซื้อได้และยังช่วยแบ่งเบาภาระของวัดที่ต้องดูแลสถานที่นี้อีกจำนวนมากเลยครับ
ทำด้วยจิตด้วยใจจริงๆคือคนเราถ้าทำด้วยเงินเนี่ยมันก็ทำด้วยด้วยค่าจ้างแรงงาน แต่อันนี้ทำด้วยจิตด้วยใจเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมันไม่สวยงาม โยมเขาก็จะทำให้เกิดความสวยงามและความสมบูรณ์มากขึ้น จากที่มันไม่ ไม่เต็มร้อยก็ทำให้มันเต็มร้อย นี่คือความใส่ใจที่มันต่างกันระหว่างค่าจ้างกับความเป็นจิตอาสา
ทางอาจารย์พิสารบุญผูกนักปราชญ์ด้านประวัติศาสตร์มอญและผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดชมพูเวกก็มองว่าการบูรณะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมศาสนวัตถุแต่คือการสืบชีวิตของพุทธศิลป์เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตของพระพุทธศาสนาเข้าไว้ด้วยกันพุทธศิลป์จึงไม่ใช่ของเก่าไร้ชีวิตแต่เป็นสื่อของคุณธรรมความดีและศรัทธาที่จับต้องได้
การที่มีพุทธรูปต่างๆขึ้นมาเนี่ยนั่นเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี นะ เราไม่อาจ บอกได้เลยหน้าตาพระพุทธเจ้าท่านหน้าตาอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นสัญลักษณ์ ที่แท้ที่จริงแล้ว ความดีพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณนะพระเมตตากรุณาธิคุณของพระเจ้าสามประการเนี่ย ก็เลยต้องเอา เป็นบุคลาธิฐานนะ งั้นรูป ความหมายของ พระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณทั้งสามเนี่ย รวมมาแล้วเป็นรูปร่างอย่างนี้
นอกจากงานที่วัดชมพูเวกนะครับชมรมพุทธรักษายังร่วมบูรณะมงกุฎตามหลักพุทธศิลป์ที่ถูกต้องแล้วก็อัญเชิญไปถวายในพิธีสมโภชพระธาตุเชิงชุมที่สกลนครด้วยครับรวมถึงการบูรณะคนโทน้ำของวัดพระธาตุจอมยองของเมียนมาซึ่งก็เตรียมนำส่งกลับไปประดิษฐานคืนในเร็วๆนี้การบูรณะพุทธศิลป์นั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่สิ่งที่ยากยิ่งกว่าก็คือการทำด้วยหัวใจที่เคารพอดีตเข้าใจปัจจุบันและมองให้ไกลถึงอนาคตเพราะหากวันนี้เราไม่ช่วยกันรักษาครับวันหนึ่งพุทธศิลป์อาจจะเหลือเพียงภาพถ่ายแต่ศรัทธาที่มีชีวิตจะไม่เหลือให้ลูกหลานได้สัมผัสอีกต่อไปครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องชื่นชมคนในชุมชนที่ยังคงตั้งใจทำให้ศรัทธานี้ยังคงมีลมหายใจและถูกสืบสานงานต่อไป
อืม